ตุ๊กไปเนี่ย Kamera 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 ich spreche noch
<laughs> Mund zu.
สวัสดีค่ะพี่น้องอีว่าคำมาลา
Hallo. Da oben rauf.
อากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ โอ้ฟีไลไม่ค่ะ
Guck mal dahinter.
โอเค ฟีไลล็อกเหี่ยยะ
Ja. Ja.
เคาะ โอ้ ขึ้นไม่ได้ค่ะ โอ้ย ชุนสวยมากเลยนะคะ โอ้พ่อแม่พี่น้อง ค่อยเป็นบ้าธรรมชาตินะคะ โอเคค่ะ ดูน้ำดามีเอ้ย Schmetterling เอาที่รัก
Ja.
Schmetterling เอา
Schmetterling, ja.
Schmetterling
Schmetterling. Butterfly.
Butterfly
Komm.
บาย
Boah.
Butterfly เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะหนทาง เดินมา สิเป็นทางยางมานี่แหละค่ะ ก็สิมีแม่น้ำนะคะ ก็สิเป็นครอบครัว เมืองนี้เพิ่นมักธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ คือบ้านเฮานั่นล่ะ บ้านเฮาคัน ต่างคนต่างซอยกันมันธรรมชาติมันก็งามคือกันล่ะค่ะ มันจะได้อากาศสวยอย่างนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ